เอาละ สวัสดีนะครับทุกคนกลับมาอีกครั้งกับ Channel PunzaHoney ครับ อยู่กันอีกครั้งหนึงกับเกม hearthstone ในโหมด battleground นะครับผม เอาละในครั้งนี้นะ เดี๋ยวมาลุ้นไปพร้อมๆกันเลยดีกว่า ว่าจะสามารถสร้างการเล่นออกมาได้เป็นอย่างไร ดีขนาดไหน มาดูกันครับ เจอคู่แข่งแล้ว ไหนขอดูหน่อยสิ มีทั้งมิวฮาวมานาสตอม เกมนี้มีเมอร์ล็อก วิญญาณธาตุมิวฮาวก็จะเล่นได้ใน 2 ตัวนั้นนั่นแหละ แต่ว่าเจ้าตัว เคอร์ทัสเนี่ยผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ผมลองเล่นมิวฮาวดูแล้วกัน มิวฮาวมิวฮาวมิวฮาวจะได้เปรียบในช่วงต้นเกม ถ้ามีตัวโทเค็นหรือว่ามีตัวที่แบบเจ๋งๆ ให้เราเล่นตั้งแต่แรกอ่ะเขาค่อนข้างได้เปรียบ เขาสามารถใช้เทคนิคแบบซื้อ 2 ตัวได้ตั้งแต่ตาแรกเลยไง แต่ต้องได้โทเค็นนะ โทเค็นหรือว่าตัวที่ขายแล้วเรียกลูก ซึ่งเกมนี้มันมีทั้งวิญญาณธาตุให้เล่นได้ แล้วก็มีทั้งเมอร์ล็อกด้วย แต่เราไม่ได้เลยสักตัว เศร้าอยู่เหมือนกันนะ แต่เกมนี้มีมังกรไหมไม่มีด้วย ไม่มีสัตว์ ไม่มีเครื่องจักร ไม่มีมังกร ก็ถ้าจะให้ดีที่สุดก็หยิบเจ้านี่มาครับ เพราะว่าเราสามารถขายได้เลยเพื่อใช้ความสามารถของเขา ได้บัตร gem มาทันที 2 อัน แล้วก็หยิบมาได้อีกตัวหนึ่ง ถ้าจะให้น่าเกลียดก็หยิบไอเนี้ยเพิ่มบัตร gem ขึ้นมาอีกอันหนึ่งไปเลย และยังไม่ใช้ เกมนี้จะเล่นอะไรดีผมก็ยังไม่ทราบแน่เนาะ ตาหน้าหยิบมา 2 ตัว ตาหน้าหยิบมา 2 ตัว เดี๋ยวค่อยดูแล้วกัน อย่างน้อยเราก็มีบัตร gem ดองไว้ในมือเล่นกับวิญญาณธาตุใช้บัตร gem ให้กับเขาก็ไม่เลวเหมือนกัน เอาเจ้านี่เลือกที่จะไม่เล่นอะไรเลย ก็ต้องขอบคุณเขานะ ผมว่าเขาใช้ hero power แน่เลย เพื่อ อ๋อ เขาได้โจรสลัด เขาได้โจรสลัดตัวที่ลดค่ารายการอัพ โอ้ ผมได้ 2 ตัวเนี่ย
พาได้จริงๆ
อย่างนี้ดีเลยเนี่ย มันทำให้ตาหน้าของผมสามารถอัพดาวแล้วหยิบมาได้ตัวหนึ่งได้เปรียบ น่ารักมากเลย ขึ้นหน้าไปดีกว่า เอ้ย เอา3ขึ้นหน้าดีกว่า เผื่อเขาเล่นตัวที่ stat 2-3 เพราะเกมนี้มีเมอร์ล็อกไง เขาเล่น 2-3 ก็จะตีทีเดียวตายไปเลย ถึงกระนั้นยังไงเราก็ไม่ได้ซีเรียสในเรื่องอื่นมาก ตาหน้าผมอัพดาว แล้วก็หยิบได้2ตัวถ้าผมขายเจ้านี่ ขายเจ้าตัวซ้ายสุด เพราะว่าความตัวซ้ายสุดเนี่ยผมใช้ความสามารถไปละ แต่2ตัวเนี้ยผมใช้ความสามารถไปแล้วก็จริง แต่มันมีโอกาสที่จะรวมทองได้ มันจะมีความสามารถในการไปต่อได้มากกว่า ตัวนี้ก็เพิ่งอัพเป็น2ดาว แน่นอนแหละ เพราะว่าตาที่2ใครๆก็อัพกันทั้งนั้นแหละ เนาะ ซึ่งผมจะอัพในตานี้
มินเนี่ยนของเจ้าพึ่งพาได้จริงๆ
โอ้ ถ้าเราเล่นแบบนี้น่าจะดีกว่าไหม เอาบัตรเจมมาแล้วก็เก็บ 3-1 เอาไว้ เนาะ น่ารักกว่าเยอะเลย ตัวเนี้ยมันแบบมันมีหน้าที่เพื่อขายอยู่แล้วอะ
ข้าก็ไม่ชอบมันเหมือนกัน
เราอัพดาวครับแล้วเราก็หยิบโทเค็นมา เจ้าเนี่ยมันเป็นตัวที่มีWindfury Divine Shield ผมควรที่จะเอาตัวที่อ่อนที่สุดตีก่อนไงถ้าเป็นไปได้อะ ตาหน้าเราหยิบได้3ตัวเรามีโอกาสที่จะรวมทองได้ด้วยถ้าได้นี่ก็ได้เปรียบอะเพราะว่ารวมทองตัวเนี้ย มันจะช่วยการลดค่าได้ไอการอัปเกรดเพิ่มไปอีกด้วยจาก1เป็น2เท่าตัว
ลังไปได้สวยเลยนะ
มันมีแค่ตัวเดียวแต่ว่าเขามี Divine Shield อย่างที่ผมบอกผมก็เลยต้องเอาตัวเน่าๆตีเข้าไปก่อน เพื่อที่เขาจะสวนเราคืนเราฆ่าเขา เราก็จะฆ่าเขาเราจะเหลือ1ตัว เป็นไปตามแผนนิดนึง ถ้าไม่เอา1-1เข้าไปตีก่อนอาจจะเกิดการเสมอก็ได้นะ
เจ้ามีฝีมือทางนี้นะ
เราไม่สามารถที่จะรวมได้แต่เราได้ตัวนี้ค่อนข้างดี เพราะมันทำให้เราเนี่ยได้เงินฟรีครับ แล้วผมต้องหยิบสักตัวนึงก็ต้อง Pirate อะเพราะว่า Pirate มัน buff ได้โหดกว่าเนาะ โยนตัวนี้ลงไปก่อนเพื่อ buff ทั้งบอร์ด อยากเล่นเจ้านี่เพราะว่ามันสามารถที่จะเพิ่มบัตร gem ให้กับบนมือของเราได้ แล้วมันเป็นตัวที่ดีในการที่เราจะใช้บัตร gem ให้มันด้วย แต่ผมไม่อยากทำในตานี้นะสิผมเล่นในนี่ดีกว่าเพราะว่ามันได้รับ buff ของ ไอ้เจ้า Pirate จริงๆแหละผมเล่นอย่างนี้ไว้แล้วเก็บทุกอย่างเอาไว้ต่อ บัตร gem ช่างมันไปก่อน หรือเราจะทำได้เหมือนกันนะ
เสียมินเนี่ยนไปได้ทองมา
ยอมเสียเงิน1ครับ buff มันเขา buff เขาสักหน่อยสัก2ครั้งพอให้มี stat บ้างในการที่จะต่อสู้ไงไว้หน้าไปเลย แต่ที่เหตุผลที่ผมไม่อยากไว้หน้าเพราะว่าผมอยากให้ Pirate พวกนี้ตีก่อนที่เจ้าหัวหน้าผมจะตายไงหัวหน้า Pirate ถ้ามันตายมันก็ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ใช่ไหมเหมือนมันไม่ได้ใช้ความสามารถ ในการที่จะ buff ให้กับบอร์ดของเรา แต่นี่คือการันตีว่าได้บัตร gem แน่ๆ โอเคเราเหลือ3ดาวรวมกับตัวผมอีก2เป็น5 damage ตีเจ้าตัวที่ชอบเล่น Pirate เรียบร้อย ตอนนี้
เมื่อกี้สุดยอดเลย
ผมอัพดาวได้นะเนี่ย
กดดันต่อไปนะ
รู้สึกว่าอยากจะทำอยู่นะถ้าผมอัพดาวไป ปุ๊บผมสามารถที่จะขายตัวหนึ่งได้ใช่ไหมครับผมก็ขายตัวหนึ่งไปเพื่อหยิบไอ้นี่มา
เสียมินเนี่ยนไปได้ทองมา
แล้วตาหน้าผมก็จะอัพดาวแล้วตาหน้าผมก็จะอัพดาวคือแบบมันจะเป็นช่วงอัพดาวรัวๆละ เล่นเวลาเล่นอ่ะพยายามเอาตัวนี้ตายก่อนครับเพื่อการันตีการ buff ให้กับทุกคนเพราะเจ้านี้ไว้หลังหน่อยดีกว่า อย่างที่บอกผมอยากให้ใช้ความสามารถของเจ้าเนี่ยแล้วตัวเนี้ยผมกลัวแค่อย่างเดียวคือศัตรูมันตายก่อนที่มันจะมากระทอเจ้าเนี่ยผมจะเสียบัตร gem ไปหนึ่ง แต่การทำให้บอร์ดจาก4 4 3 3 3 3กลายเป็นเหลือแค่3 3 2 2 2 2เนี่ย มัน trade กันหนักไปนิดนึง ใช้ความได้เปรียบของบอร์ดตอนนี้
นำลิ้วเลย
up ดาวขึ้นไปเลยได้ทำได้ อ๋อเขาเล่นทีมเป็นเมอร์ล็อกแต่ว่าถ้าเราตีไปปุ๊บเรา buff ไง เท่านี้เราก็จะมี stat พอสู้กับเขาบ้างเราได้บัตร gem ด้วย แก้แค้นเหรอโอ้ damage เขาหายไปเยอะเลยนะเนี่ยเพราะว่าเราฉลาดครับไปตีตัวนั้นก่อน <coughs> โอเค ในบอร์ดเราคือ5ตัวผมอีก3ก็เป็น8โดนเข้าไป ตอนนี้ผมก็จะ ดูก่อนว่ามีตัวอะไร on board น่าสนใจ ถ้าไม่มีทำตามที่แผนที่เราพูดไว้ตอนแรกครับ up ดาวไปเลย up 4ดาวไปเลยเราต้องเอาดาวคืนกลับมาจากตอนแรกที่เรา up ช้าไปตา2ตาต้องเอาคืนกลับมา จริงๆตอนนี้ผมสามารถขายตัวนี้เพื่อหยิบอย่างนี้ได้นะ ขายตัวนี้อันนี้แบบผมไม่รู้จะทำทำไมไงผมเก็บเอาไว้ในตาหน้าดีกว่า ตาหน้าผมก็คงจะทำเหมือนเดิม up ดาวแต่ถ้าเจอตัวน่าสนใจผมก็ อาจจะหยิบเลยก็ได้ หรืออาจจะ up ดาวแล้ว freeze ก็ได้เผื่อรวมทอง2ตัวนี้ได้ครับเพื่อที่จะได้หา6ดาวไปเลย แต่6ดาวในเกมนี้เหรอ6ดาวในเกมนี้มันเยอะอะผมไม่รู้ว่าจะเล่นตัวไหนดี ควิลบอลก็ได้นะถ้าได้ตัว buff แล้วก็ได้หมูป่าเยอะๆหน่อยแต่มันไม่ใช่ง่ายๆเลยที่เราจะได้ตัวที่เราต้องการ ขนาดนั้นอะ จริงๆหมูป่าตอนนี้ก็น่าสนใจนะเดี๋ยวดูก่อนว่าเราจะได้เล่นแผนแบบไหน ผมก็เก็บบัตร gem ไปก่อน ต่อให้ผมแพ้ตอนนี้ผมก็ไม่ค่อยกลัวเพราะว่าพลังชีวิตผมมันยังเยอะอยู่ไง แล้วบอร์ดผมหลังจากที่ได้รับ buff 1-1มามันก็ไม่ได้น่าเกลียดซะทีเดียวไงแต่มันก็ไม่ได้เยอะด้วย ต้องลองดูต้องลองดู บอร์ดเขาไม่เต็มการที่บอร์ดเขาไม่เต็มเนี่ยผม happy ที่สุดเลย โอ้บอร์ดเขาเต็มแล้วผมลืมไปว่ามันสามารถสุ่มความสามารถได้ แล้วมันได้ตีก่อนนี่นะสิ เซ็งตรงนี้เนี่ยแหละครับการที่เขาได้ตีก่อน เพราะว่าเราเสียไป2ตัวเราเสียการ buff ไปเยอะอยู่อะแล้วเจ้านี่จะตีต่อ stat ก็ไม่น้อยด้วย กลายเป็นว่าเขาเนี่ยสามารถหาบัตร gem ได้มากกว่าผมอีกนะ เนาะ ตีตัวไหนก็ได้ โอ้ตีอย่างนั้นดีมากเลยอะเราลดดาวได้เพิ่มอีกตั้ง4 หรือ5สักอย่างนี่แหละผมโดนมา14ก็ไม่เป็นไรตราบใดที่ยังไม่มีคนตายอะผมโดนอีกทีนึงผมก็ไม่ตายไง
แพ้มาเหรอ รวบรวมพลังใจแล้วกลับมาให้ได้นะ
ผมเจอที่โหล จะประมาทดีไหมเนี่ยประมาทดีกว่า ประมาทไปผมไม่กลัว เล่นมาขนาดนี้แล้วเสี่ยงมาขนาดนี้แล้วผมต้องไปต่อครับ แล้วผมจะหาตัว5ดาว ได้แบบเต็มที่เอ้ย2ตัวนี้ดีมากเลยเนี่ยเพราะว่ามันทำให้การ refresh อะ จ่ายแค่0ไง แล้วการ refresh ของเจ้ามิวฮาวมันจ่าย2มันหนักเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว อุ้ยมิวฮาวน่าเล่นกับ elemental ที่สุดเลยถ้าผมได้ elemental ที่ตัว4ดาวอะครับที่เวลาเราเล่นเขาเล่นวิญญาณธาตุตัวอื่นลงไปอะแล้วมันจะทำให้การ refresh อะ เหลือ0โหถ้าผมได้ตัวนั้นมาเนี่ยผมสามารถ ซื้อ2แต่ refresh 0ได้รัวๆได้เปรียบเลยนะถ้าทำอย่างนั้นได้นี่ได้เปรียบสุดๆเลย
พวกมินเนี่ยนมายังไงน่ะเหรอสองคำเค้กทอด
เค้กเพาะ ฟังไม่เคยออกสักทีถึงแม้ว่าจะมีคนบอกว่าเค้กทอดก็ตามแต่คนที่พูดคนที่พากย์คำว่าเค้กผมว่ามันเป็นคำว่าเค้กทอดจริงๆนะ ผมไม่ได้ยินคำว่าเค้กทอดมันเป็นเค้กเพาะหรืออะไรสักอย่างหนึ่งอะเนาะ
ยังไม่แพ้สักหน่อย
มันก็ไม่ใช่ความผิดของใครหรอก บอร์ดเขาเต็มแล้ว stat ไม่น่าเกลียดด้วย attack เขาเยอะแต่เราได้ตีก่อนยังมีความได้เปรียบเพิ่มนิดนึงจึงนึง เราต้องไปถล่มตีตัวที่แบบเราตีแล้วเราไม่ตายก่อนอะแต่ถ้ามันทำไม่ได้อย่างเงี้ยเราก็จะเสียเปรียบไง อย่างน้อยได้บัตรเจมแล้วก็โดนเข้ามาเท่าไหร่ก็นี่กี่ดาว3 6 8 12 12 15เนี่ยโอ้ จากที่1นี่ลงมาที่โหลทันทีเลยเนี่ย โอ้ไม่โหลครับไพเรตตัวนั้นมันบอกว่าผมขอจองที่โหล
ข้ามีนักสู้ใหม่ๆมาให้เลือก
ผมให้อยู่แล้วผมไม่กลัวหรอก
เล่นใหญ่เข้าไว้ไม่งั้นก็แพ้กลับบ้าน
แต่บัตรเจมเราเยอะ ถือไว้ก่อนเผื่อไว้ก่อนเรา refresh อยู่แล้ว นี่แหละตัวนี้แหละเออใช่เลย
เสียมินเนี่ยนไปได้ทองมา ข้าจะปรุงให้มันเผ็ดจี๊ด แค่ชอบนะที่เจ้าเลือกทำ
ผมต้องอย่าพึ่งตายจริงๆอ่ะตาเนี้ย โอ้โห โอ้โห เวลามันจะไม่พอนี่นะสิ
เสียมินเนี่ยนไปได้ทองมา ตัวนั้นอาจสร้างความแตกต่างได้นะ
โอ้โห
เอาเลยจ้างนักสู้ไว้สักคนสิ
อย่าบ๊อบอย่านะ ไม่รู้จะเล่นยังไงเลย ต้องเล่นเจ้านี่แหละ ขายเจ้านี่ไปแล้ว ผมต้องอยู่ตรงนี้ไปก่อน หิวน้ำอีกแล้วเหรอ มันจะหิวน้ำอะไรเยอะแยะครับซึ่งดีนะ
อาจจะไม่ได้แกร่งที่สุดแต่มันสู้เต็มที่แน่นอน
เล่นไปก่อน นายต้องไปขวางไว้ก่อน หยิบมาตัวนึงก็ได้ช่างมัน เก็บ refresh ไว้ ผมอาจจะแพ้ตานี้ครับทุกคน แต่ถ้าผมรอด อุ้ยลืมไม่บัตรเจมให้โนมิไปล่ะ ถ้าผมตายตอนนี้เนี่ย ผมจะเศร้ามากนะ โอเค มันมีโนมิ ซึ่งดาวหนักมันจะหายไป1ตัว แล้วก็มันดันเอาตัว ดี วาย Shield หนักๆนั่นเอาไว้ข้างหลัง ผมสามารถที่จะตอดตัวเล็กๆตรงนี้ได้ก่อน ลดดาวได้เยอะมากเลยเนี่ย การที่เขาวางตัวแบบเนี้ย มันทำให้ผมลดดาวเขาได้เยอะครับ ซ้าย เยี่ยม ลดดาวได้เยอะสุดๆ โอ้ เสมอด้วยนะเนี่ย นั่นเป็นเรื่องดีสุดๆเลยสำหรับผมอะ ดีมากเลย เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม ผมเล่น elemental อยู่แล้วแหละ ตอนเนี้ย
ยินดีต้อนรับกลับมา
เดี๋ยวเราเจอศพด้วย
ข้างนอกเป็นไงบ้าง
เฮ้ย ถ้าเรา buff elemental เจ้านี่ก็จะได้ด้วยนะสิ เออเนาะ refresh ฟรีก่อน เพื่อดูสถานการณ์ตัว โอ้ เนี่ย refresh ไปอีกทีนึง ผมต้องการ อีกทีนึง โอเค อย่างน้อยก็ได้ใช้ความสามารถอะเนาะ ผมขายเจ้านี่ไปก่อน ผมจะรวมทองและดูว่าได้ตัวอะไร เล่นเขาลงไป แล้วก็ขาย เพื่อรวมทองครับ หยิบเจ้านี่มา เพราะผมไม่ต้องการ stat ตรงนั้น ผมต้องการการ refresh มากกว่า ผมก็ refresh ก่อน ผมโยนเขาลงไป โยนในนี้ลงไปด้วย เพราะว่าผมอยาก buff ตัวที่มันโผล่อยู่ตอนนี้อยู่ ปึ๊บ ได้ Little Rack ด้วยฮะ ดีเยี่ยมเลย เราเล่น Little Rack ลงไปครับ เราหยิบเจ้านี่มา เจ้าเนี่ยจะทำให้การ buff ไอ้ตัวเนี้ย มันจะทำให้การ buff ไอ้เนี้ยดีขึ้นมาก เรา refresh ฟรี เรา refresh ไม่ฟรีแล้ว เพราะว่าผมพลาดเรื่องการ up ไปนิดนึง โอเค เราได้ตัวดีกลับคืนมา
ข้าก็ไม่ชอบมันเหมือนกัน เอาทองไปนะ
เจ้านี่เล่นปุ๊บ elemental ก็จะโผล่มาแน่ๆตัวหนึ่งการันตี โอ้ย ซึ่งเป็นตัวที่ไม่น่าเกลียดเลย ขายเจ้านี่ไปครับ เล่นเจ้านี่ แล้วก็ขาย หยิบเขา แล้วผม refresh ต้องรีบนิดนึงอ่ะ ผมก็พยายามแล้วนะ วางเขาลงไป แล้วผมก็ buff ผมไม่เอาตัวหยดน้ำแล้วนะ เผื่อหลายคนอาจจะแบบงงว่าทำไมไม่หยิบ
สู้ให้สนุกนะ
<coughs> ตัวนี้ก็จะได้รับ buff แบบเยอะอยู่ ผมว่าเจ้าเนี่ยคู่กับไอเนี่ยค่อนข้างดีอยู่นะ ไม่น่าเกลียด <coughs> แพ้ตัวนี้ก็ไม่เสียหายไม่ได้อะไรอยู่แล้วเนาะ เพราะว่าเขาเป็นศพอยู่แล้ว แต่ก็ดี การเจอศพมันทำให้เรามั่นใจว่าเราสามารถที่จะรอดไปได้อีกตาหนึ่งแน่ๆ เพราะว่าเขาไม่ได้พัฒนาตัวเองมาหนึ่งตาเต็ม 10 เหรียญเต็มๆอ่ะ
เมื่อกี้สุดยอดเลย
เราได้ตัวนี้ไว้ใช้กับโนมิ
ไปนะ
ถ้าเก็บเจ้านี้ไว้อะอาจจะเป็นผลดีต่อผมมากกว่าด้วยนะ เพราะว่ามันก็ buff ตัวเองเหมือนกัน แต่ใช้เจ้านี้ buff ก็ได้ มันจะเยอะไปไง ขายก็ได้ฮะ refresh ฟรีก่อน จะได้รู้ ผมเจอที่หนึ่งอะเนี่ยมันไม่ปลอดภัยอะ ถ้าเจอที่อื่นอะผมอาจจะแบบเปลี่ยนรูปแบบสักนิดนึง refresh โอ้ยไม่ได้อะไรเลยฮะ refresh อีกทีนึง โอเคได้โดมิตัวที่สอง ได้ตัวนี้ด้วยแฮะ โอ้โหผมไม่รู้จะเล่นอะไรเลยเนี่ยถ้าเจออย่างเงี้ย เฮ้ยผมรวมทองได้ เล่นก่อน เล่นก่อน แล้วก็เล่นเขา โอเคผมรวมทองได้นี่คือแบบคนละเรื่องเลย เดี๋ยวผมจะเอาโนมิตัวนั้นเก็บไว้ที่มือเฉยๆว้าว เอาโนมิเก็บไว้ที่มือเฉยๆก่อน แล้วก็เล่นเจ้านี้ไปเลยเพราะว่าผมสามารถที่จะ ขาย เล่นเจ้านี้แทน ขายเขา แล้วก็หยิบอันนี้เพื่อใช้ความสามารถ buff ให้เยอะที่สุดโยนลงไป ขาย มาเร็วมาเร็วมาเร็ว โยนลงไป ขายเช่นกันหยิบเจ้านี่มาผมต้องรีบหน่อยๆไง
กองทัพเจ้ายิ่งใหญ่น่าดูเลยนะ
โยนเจ้านี่ลงไปครับแล้ว freeze board ไว้ แล้วก็ buff ให้กับตัวซ้าย
ข้าจะเก็บมันไว้สำหรับคราวหน้านะ
โอเค ตัวขวาสุดของผมเนี่ยแข็งแกร่งใช้ได้แล้วเจ้านี่รวมทองมา stat ก็เลยเหนือหน่อยๆจริงๆผมควรจะสลับตำแหน่งของเจ้าพวกนี้นิดนึงแต่มันก็ไม่ทันละบางกรณีมันก็ไม่ทันจริงๆอะแหละ เขาตีตัวนั้นตัวนั้นแข็งแกร่งมากไม่ตายง่ายๆพ่นครับ ตัวเมอร์ล็อกเก่งสุดของเขาก็ได้ตายไปแล้วด้วย ทีนี้ก็อยู่ที่ว่าลิตเติ้ลแล็กเราตายหรือเปล่าถ้าลิตเติ้ลแล็กไม่ตายเขาจะโดน damage หนักมาก เพราะลิตเติ้ลแล็กนี่หลายดาว10 10 15แบบ27เกือบตายเลยเนาะโอเคเรากลับมาเป็นแบบคนที่ทำ damage แรงมากอีกครั้งหนึ่ง
เนี่ยของเจ้าพึ่งพาได้จริง
happy สุดๆเลย พูดได้ตัวนี้ก่อนเนี่ย หยิบมาก่อนแล้วกัน หรือว่าผมเล่นแบบนี้ดิ ผมเล่นทีมเจ้าเนี่ย มันก็น่าเกลียดไม่เลวนะ ผมไม่อยากเสียตัว refresh นี่เลยอะเสียไปก็ได้ช่างมัน ไม่เล่นตัวอื่นก่อน ผมใช้การ buff อันนี้ให้กับ ผมรู้สึกว่าผมอยากเล่นกับเจ้านี่มากกว่าละ แล้วก็ขาย ผมมีโนมิอยู่เพราะฉะนั้นเล่นไปก่อน เพื่อ หยุดเขาเรียกว่าอะไรอะ ตัดตัวที่มันจะโผล่มาด้วย เราไม่มีตัว refresh ฟรีแล้วเราต้องเล่นตัวนี้ครับ จริงๆ อย่างที่บอกแหละตัว refresh ฟรีมันดีมากสำหรับสาย elemental แต่ว่าเราไม่ได้ใช้แล้วไง เล่นเจ้านี่มา เดี๋ยวเข้า ได้โนมิอีกตัวหนึ่ง
นี่นาเอารางวัลไปเลย
อ้ายไม่ทันนะเด็ ไม่ทันอ่ะ หยิบมาตัวหนึ่งช่างมันมันไม่ทันไง ผมเล่นผิด ผมต้องเล่นเจ้านี่ stat ผมต้องเล่น stat พลาด โอเค แต่ก็ไม่เป็นไร มองจาก stat แล้ว โอเค เขาตีตัวนั้นก่อนผมโอ้โห happy เลย โอเค แต่ตัวนี้นะสิ เปรี้ยงปร้างตัวนี้ของเขานี่แรงจริง 56 ด้วย พลังชีวิตอะ โอเค มันตายแล้ว ทีเนี้ยเขาต้องสู้กับ60ของเรา ด้วยตัวเขาเอง ตัวเนี้ยต้องไปตีตัวนี้ให้ได้เนี่ย นายต้องไปตีตัวนี้ โอเคไหม นายต้องไปตีตัวนี้ ฟัง นี้ โอ้โห ไม่ใช่ แต่ก็ไม่เสียหายหรอก เพราะมันก็2ดาวอยู่ดี ที่เหลือเราให้เขาสู้กันเอง เราได้โนมิทอง happy เล่นดูก่อนว่าได้ตัวอะไร ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็หยิบมาสักตัวหนึ่งอะไรก็ได้ refresh ไป แต่ตอนนี้เราอะดาวสูงแล้วอะแต่ผมไม่อยากเสียการ refresh ไง แบบเราเจอศพ มันก็ดี จริงไหม ต้องขายอะทุกคน ขัดใจแหละ แต่ต้องขายอะ เล่นชาวก้าเพื่อ buff ไหม เพราะว่า buff ทุกตัวเนี่ย elemental เรามี3ตัว เจ้าพวกนี้มันก็ได้ด้วยไง เฮ้ย เราเจอที่1นี่นะ โอ้ย ไม่ได้ มันเล่นไปแล้วไง ผมก็เลยต้องเล่นต่อไป แบบจำใจนะเนี่ย บอร์ดผมไม่ดีเพราะมีตัวนี้อยู่ จริงๆ ควรเอาตัวนี้ออกและโยนเจ้านี่ลงไปแทนครับ มันเป็นทอนที่เก่งกว่า แต่ผมหวังจะรวมทองให้ได้ไง มันเลย ทำบอร์ดให้อ่อนแอลงโดยที่ผมทำด้วยตัวเองด้วยนะเนี่ย ผมเศร้ามากเลย ตีซ้ายก่อน โอเค เยี่ยมแค่นี้ ขอให้มันตีซ้ายก่อนผม happy เลย เพราะอีกตัวหนึ่งเรามันแข็งแกร่งมากไง ตีขวา เยี่ยมเลย เหมือนสั่งได้อะครับ แล้วถ้า Little Rack รอดนะ แบบเนี้ย เขาก็จะเจ็บหนักอีกทีหนึ่ง 10 16 วับ3 22เขาเกือบตายครับให้เขาไปตีกันเองแล้วกันให้เขาไปตีกันเองเพื่อมาชิงกับผมแล้วกัน เพราะว่าผมการันตีเจอศพแล้วตาเนี้ย
พึ่งพาได้จริงๆ
หยิบมาตัวนี้ดี
ฉลาดเลือกนะเนี่ย
หยิบมา 2เลยปึ๊บ refresh ไม่เจอจริงๆเหรอ ผมรวมทองเจ้านี่ไม่ได้จริงๆเหรอครับ ดูท่าทางจะไม่ได้แล้วถ้าไม่ได้ผมก็ต้องจำใจอะ แต่อยาก refresh ฟรีจังเลยอะ Little Rack นายออกไปได้ไหม <laughs> ได้ แต่ถ้าไม่เล่น Little Rack ได้เล่นได้นะ โนมิอีกแล้วเหรอไม่เอาแล้วเยอะไปแล้ว โนมิอย่าเยอะเกินไปครับ ตัวขวาสุดแล้วเนี่ยอุ้ยหลบทองโอเคถ้าอย่างเงี้ยคุยกันรู้เรื่องเลย
ฉลาดเลือกนะเนี่ย
แน่นอน stat เป็นร้อยเลยเนี่ย เวลาเล่นทีมโนมิแล้วสามารถรวมทองได้เนี่ย stat มันจะเยอะผมเล่นเจ้านี่ครับ จริงๆอ่ะตัวขวาสุดนั่นน่ะดีแต่ว่าเล่นอย่างนี้ดีกว่า <coughs> เพราะมันจะการันตีหา elemental รัวๆเลยผมอาจจะเจอเจ้านี่ก็ได้ไง แต่อย่างนี้ก็ได้
ดีแล้วทำต่อไปนะเพื่อน
110แบบตัวขวา stat แบบ เยอะมากอ่ะ รับ damage Murloc ของเขาพวกนี้ได้หลายตัวสุดๆเลยครับและตัวซ้ายสุดของเราตอนนี้มันกลายเป็นหนึ่งในตัวที่ แข็งแกร่งเพิ่มขึ้นมาทันทีทันใดอ่ะ เห็นไหมรับ damage เยอะแยะยังไม่ตายเลยครับ ชิมดาวของเราซะ ผมจะ happy มากเลยนะถ้าเอาเคียร์สามารถชนะเจ้านี้ได้เอาเคียร์แพ้เจ้านี้มันพัฒนาตัวเองไปเยอะแล้วแหละ น่ากลัวอยู่เหมือนกัน
กี้สุดยอดเลยกดดันต่อไปนะ
ขายเล่นเจ้านี่ครับ เพื่อให้ refresh ฟรีผมบอกแล้วการ refresh ฟรี
มีโอกาสก็จ้างนักสู้ไว้
ของเจ้า ไอเนี่ยมันค่อนข้างที่จะดี โหได้ตัวเจ๋งแฮะ เก็บไว้เลยเก็บไว้บนมือลงเป็นตัวสุดท้าย ลงเป็นตัวสุดท้าย <coughs> ผมต้องเล่นทุกตัวเพราะว่าทุกตัวที่เล่นนี่คือแบบดีหมดเลย อ๋อได้รวมทองเอออย่างนี้สิ ได้รวมทองตัวนี้นี่ดีมากเลยผมจะมี stat ตัวเยอะอีกหนึ่งตัว กลายเป็นว่าผมมี stat ที่แบบว่าเยอะแยะ3ตัวละตอนนี้ ผมมี3ตัว ขายเจ้านี่ไป refresh ก่อน refresh ธรรมดาก่อน ไอ้ยะไม่ต้องเป็นต้องใช้นี่เลยนะเนี่ย refresh ได้อีก มีเฟรดี้ ยิ่ง buff มันก็ยิ่งเยอะอะเนาะ ลองดูแล้วกันว่าบอร์ดเราไหวไหมจริงๆควรเอาแต่ไซโคนมันยังไม่สีทองอะ stat มันยังไม่เยอะพอ
ไปได้สวยเลยนะ
เดี๋ยวค่อยถ้าผมยังรอดนะผมจะรอลุ้นกับเจ้าตัวนี้ มันอาจจะให้ไซโคลนกับผมก็ได้ ทีมของเขาเล่นเป็นทีมพิษเนอะตัวซ้ายตัวหน้าสุดเนี่ยแหละเป็นตัวร้ายเลยเพราะมันเป็นพิษ DY Shield มันฆ่าการันตีฆ่าเราได้หลายตัว น่ากลัวอยู่เหมือนกันทีมเขา แล้วเขาก็มีเจ้าเนี่ย วินฟิรี่ที่ โอเคมันหายไปละ กำลังจะบอกมันเป็นตัววินฟิรี่ที่สามารถฆ่าเราได้เกือบทั้งบอร์ดเลย โอเคเรายังมี5ดาวจากโนมิอยู่ก็ตัวนี้แหละจะเป็นตัวเพิ่มดาวให้กับเรา เขาโดน12ผมยังรอดอยู่ก็ยังมีโอกาสที่จะทำไซโคลนเป็นสีทองได้ผมต้องหาไซโคลนเยอะๆเพราะว่า ทีมเขาเนี่ย
กี้สุดยอดเลย
มันเป็นทีมที่
กดดันต่อไปนะ
ร้ายกาจเรื่องตัวทองจริงๆอะ
โอ้ย
มันเป็นพิษไงมันไม่สู้กับเราแบบตรงไปตรงมาแต่มันสู้กับเราด้วย อีกรูปแบบหนึ่ง
ตัวนั้นอาจสร้างความแตกต่างได้นะ
ซึ่งอาร์มาเกดดอนของเขาเนี่ยเป็นตัวร้ายสำหรับทีมผมเลย น่ากลัวมากตัวนี้จะเป็นตัวช่วยผมแบบชั้นดีเลยครับ
ข้าชอบนะที่เจ้าเลือกทางนี้
ตัวอื่นมันไม่จำเป็นแล้วอะ แต่ผมต้องหยิบ Elemental มาบ้างติดมือบ้างครับเพื่อให้อัพ
อาจจะไม่ได้แกร่งที่สุดแต่มันสู้เต็มที่แน่นอน
เขาเรียกว่าอะไรอะ refresh ได้ฟรีหลายๆทีหน่อยเพื่อหาไซโคลนอีกตัวหนึ่ง หรือ2ตัวถ้าได้นะ ไซโคลนเฮ้ยนายได้อยู่
ข้าชอบนะที่เจ้าเลือกทางนี้
แล้วตอนสุดท้ายผมก็ต้องเล่นไซโคลนอยู่ดี
ข้าก็ไม่ชอบมันเหมือนกัน เอาทองไปนะ
เฮ้ยเจ้านั่นช่วยได้นะ
เสียมินเนี่ยนไปได้ทองมา
ผมน่าจะแพ้แหละทุกคน มันไม่ทันกับเวลาละ เจ้านี่ก็ช่วยได้เดี๋ยวผมจะเอาโนมิออกตาหน้าถ้าผมยังรอดนะ
ยิ่งใหญ่น่าดูเลยนะเพื่อน ดูซิว่าจะครองที่หนึ่งได้
ตาหน้าต้องเอาโนมิออกไปแล้วมันไม่จำเป็นต่อบอร์ดผมละ พวกนี้จำเป็นกว่าDY Shield จำเป็นมากกว่าแล้ว เนี่ยแล้วมันมี DY Shield มันไม่สู้กับเราเรื่อง stat ละมันสู้ด้วยพิษกับ DY Shield อย่างเดียวแบบที่เราชอบทำเมื่อก่อน มันเป็นเทคนิคที่ดีจริงๆอะแหละ ขึ้นอยู่กับไซโคลนเป้งป้างของเขาเหมือนกันนะว่าจะตีตัวไหน โอเคตีโนมิก่อนนั้นแย่สำหรับเขา โอเคโอเคไม่ตายไงผมว่าผมชนะ เพียงแค่ว่าดาวเยอะดาวน้อยเท่านั้นเองที่จะเสีย ผมเสียตัวดาวเยอะแต่ว่าผม6ดาวโนมิไป2 2โอเคชนะ11ดาว แหลมเลย10ดาวเหรอเออเนอะ6บวก4ก็เป็น10สิ11มาจากไหน คิดว่าผมเป็น7หรือไง ชนะครับ ยอดเยี่ยมเลยทีมนี้ แหม Little Rack อะไรนี่ผมยอมทิ้งไปเลยนะ เพื่อเล่นไอ้เจ้าตัว buff นั่นแทนและ combo กับไอ้ตัวขวาสุดเนี่ย stat เยอะมากทำให้ผมแบบแบกได้เยอะเลยอะ combo นี้ดีนะ combo เนี้ยเป็นหนึ่งอันที่ผมแบบลองอยากจะใช้มานานแล้ว แต่ว่าความห่างของ tier 2กับ tier 5เนี่ยมันห่างกันเยอะไปหน่อยนึง มันเลยไปด้วยกันยากไง ถ้าเราจะมาเตรียม tier 2เอาไว้ก่อน และถ้าเราไม่ได้ tier 5ตัวนั้นอ่ะมันก็ไลบอยจริงไหมมันก็จะใช้ไม่ค่อยได้ ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับทุกคนสำหรับการเล่นในครั้งนี้ค่อนข้างที่จะดีเลยทีเดียวเชียว สนุกมากทีม Elemental เนี่ยมันจะเป็นทีมที่ buff board หรือว่า buff ในโรงเตรียมได้ค่อนข้างที่จะ แน่นอนแน่ชัดอยู่ ระหว่างโนมินี่แหละเป็นตัวที่ดีมากในการ buff แล้วพอได้ตัว Divine Shield มามันก็ช่วยให้ผมสามารถสู้กับทีมคู่ต่อสู้ได้ แบบไม่จำเป็นต้อง buff มันเลยอะถ้าเราเล่นโนมิเยอะๆแล้วโยนลงไปปึ้งในบอร์ดมันโหดเลยไง ซื้อมาตัวเดียวแล้วก็โยนเลยโหดมาก ประมาณนี้ครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะ อย่าลืมที่จะกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกันนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปอื่นๆที่จะมาต่อจากนี้นั่นเอง ส่วนการเล่นในครั้งนี้เนี่ยผมPunzaHoneyต้องขอขอบพระคุณทุกคนในการรับชม แล้วก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในครั้งหน้าครับ สวัสดีครับผม